สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศุภกฤต สุทธิรักษ์โสภาวดี และเด็กชายเกียรติศักดิ์ รักในสกุล ขอนำเสนอเกี่ยวกับโครงงานที่ชื่อว่าการศึกษารูปแบบของบ่อเลี้ยงที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักของกบนา ที่มาและความสำคัญ กบนาเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่มีความสำคัญต่อเกษตรกรรมของไทย เนื่องจากเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่าย ดูแลรักษาไม่ยุ่งยาก มีการเจริญเติบโตเร็ว และสามารถจำหน่ายได้ในราคาที่ดี ปัจจุบันกบนาในธรรมชาติมีปริมาณลดลงอย่างมาก เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยถูกเปลี่ยนแปลงไปทำให้เกษตรกรหันมาพิจารณาเลี้ยงกบนาเพื่อจำหน่ายเพิ่มมากขึ้น แต่การเลี้ยงกบนาให้ได้ผลผลิตดีนั้นต้องอาศัยรูปแบบการเลี้ยงที่เหมาะสม ดังนั้นโครงงานนี้จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อค้นหารูปแบบที่ดีที่สุดสำหรับการเลี้ยงกบนาในอนาคต วัตถุประสงค์ของโครงงาน โครงงานนี้มีวัตถุประสงค์หลักสองประการ คือ หนึ่ง เพื่อศึกษารูปแบบของบ่อเลี้ยงที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักของกบนา สอง เพื่อเปรียบเทียบผลลัพธ์ระหว่างรูปแบบของบ่อเลี้ยงแต่ละแบบว่ามีผลต่อการเพิ่มน้ำหนักของกบนามากน้อยเพียงใด สมมติฐานของการศึกษา บ่อเลี้ยงแบบบ่อน้ำบวกผักบุ้ง จะส่งผลให้กบนามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมากที่สุดเมื่อเทียบกับบ่อเลี้ยงรูปแบบอื่นๆ กำหนดตัวแปร การศึกษาครั้งนี้มีการกำหนดตัวแปรต่างๆ ดังนี้ ตัวแปรต้นคือรูปแบบของบ่อเลี้ยงกบ ตัวแปรตามคือน้ำหนักของกบ ตัวแปรควบคุมได้แก่ สายพันธุ์ น้ำหนัก และเพศของกบที่ต้องเท่ากัน ปริมาณอาหาร ปริมาณน้ำ ความเข้มแสง และอุณหภูมิที่ใช้ในการเลี้ยงกบต้องเท่ากันในทุกบ่อ ขอบเขตของโครงงาน โครงงานนี้จะศึกษารูปแบบของบ่อเลี้ยงที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักของกบนา โดยดำเนินการทดลองในช่วงเวลาระหว่างวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ สามสิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงเรียนบ้านห้วยผา ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ จากการศึกษานี้เราคาดหวังว่าจะได้รับทราบถึงรูปแบบของบ่อเลี้ยงที่ มีผลทำให้กบนามีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นที่สุด นอกจากนี้ยังสามารถนำความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้ในการจัดรูปแบบบ่อเลี้ยงกบให้เหมาะสม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเลี้ยงและส่งเสริมการเจริญเติบโตของกบนาในอนาคต วิธีการดำเนินการ การเตรียมบ่อเลี้ยง ในโครงงานนี้เราได้เตรียมบ่อเลี้ยงกบในรูปแบบต่างๆ เพื่อทำการศึกษาว่ารูปแบบบ่อเลี้ยงใดจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของกบนามากที่สุด โดยบ่อเลี้ยงทุกบ่อทำจากบ่อซีเมนต์ วงบ่อขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หกสิบ เซนติเมตร และใช้บ่อละสองวง มีการจัดเตรียมบ่อเลี้ยงในสามรูปแบบดังนี้ หนึ่ง บ่อเลี้ยงรูปแบบบ่อทราย บ่อนี้มีการใช้ทรายเป็นพื้นด้านล่างของวงบ่อ ซึ่งจะเป็นพื้นที่สำหรับการเลี้ยงกบเช่นเดียวกัน มีการต่อท่อน้ำเข้าและท่อระบายน้ำเช่นเดียวกันกับบ่อซีเมนต์ โดยให้ระดับน้ำขังในบ่อสูงไม่เกิน ห้า เซนติเมตร สอง บ่อเลี้ยงรูปแบบบ่อน้ำและผักบุ้งไทย บ่อนี้มีการใช้ดินในการทำพื้นด้านล่างของวงบ่อ และจัดทำบ่อพักน้ำที่มีผักบุ้งไทยอยู่ภายในบ่อ เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น มีการต่อท่อน้ำเข้าและท่อระบายน้ำเหมือนกับบ่อเลี้ยงอื่นๆ โดยให้ระดับน้ำขังในบ่อสูงไม่เกิน ห้า เซนติเมตร สาม บ่อเลี้ยงรูปแบบบ่อซีเมนต์ บ่อนี้มีการเทพื้นซีเมนต์ที่ด้านล่างของวงบ่อ เพื่อให้เป็นพื้นที่สำหรับการเลี้ยงกบ มีการต่อท่อน้ำเข้าและท่อระบายน้ำโดยให้ระดับน้ำขังในบ่อสูงไม่เกิน ห้า เซนติเมตร หลังจากเตรียมบ่อเลี้ยงทั้งสามรูปแบบเรียบร้อยแล้ว กระบวนการดำเนินการทดลองได้จัดขึ้นดังนี้ หนึ่ง เตรียมบ่อเลี้ยงทั้งสามรูปแบบ รูปแบบละหนึ่งบ่อ ทำความสะอาดบ่อให้เรียบร้อย และเติมน้ำลงในบ่อให้มีระดับน้ำขังไม่เกิน ห้า เซนติเมตร สอง นำพันธุ์กบจำนวนหกตัวที่ใช้ในการเลี้ยงแต่ละบ่อมาชั่งน้ำหนัก เพื่อหาค่าเฉลี่ยน้ำหนักเริ่มต้นของกบแต่ละตัว สาม นำพันธุ์กบลงในบ่อเลี้ยงตามรูปแบบที่เตรียมไว้ สี่ การให้อาหารกบในแต่ละบ่อจะใช้เม็ดอาหารที่มีคุณภาพโดยให้อาหารทุกวันวันละสองครั้งคือช่วงกลางวันและช่วงเย็นโดยให้อาหารในปริมาณที่เท่ากันและในเวลาเดียวกันทุกบ่อ ห้า การเปลี่ยนน้ำในบ่อเลี้ยงจะทำทุกวันก่อนการให้อาหารในตอนกลางวันเพื่อรักษาความสะอาดและคุณภาพน้ำที่ดีสำหรับกบ หก เมื่อเลี้ยงครบ สามสิบ วัน เราจะจับกบในแต่ละบ่อมาชั่งน้ำหนักอีกครั้ง และหาค่าเฉลี่ยน้ำหนักเพื่อเปรียบเทียบกับน้ำหนักเริ่มต้นที่ชั่งไว้ หลังจากกระบวนการทดลองเสร็จสิ้น เราจะบันทึกผลและนำผลลัพธ์ที่ได้มาใช้ในการวิเคราะห์ว่ารูปแบบบ่อเลี้ยงใดที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของกบมากที่สุด ความแตกต่างของน้ำหนักกบก่อนและหลังการเลี้ยง จากการทดลองเลี้ยงกบในบ่อทั้งสามรูปแบบ ผลลัพธ์ที่ได้แสดงให้เห็นว่าน้ำหนักเฉลี่ยของกบทั้งห้าตัวในแต่ละบ่อเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหลังการเลี้ยงนี้แสดงให้เห็นถึงการเจริญเติบโตและการเพิ่มน้ำหนักของกบที่ได้รับการเลี้ยงในบ่อเลี้ยงแต่ละรูปแบบ โดยรายละเอียดของแต่ละรูปแบบมีดังนี้ รูปแบบการเลี้ยงแบบที่หนึ่ง บ่อทราย กบในบ่อนี้มีการเพิ่มน้ำหนักเฉลี่ยจาก สามสิบเอ็ดจุดสาม กรัม ก่อนการเลี้ยงเป็น เจ็ดสิบเจ็ด กรัมหลังการเลี้ยงซึ่งความแตกต่างของน้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดเจ็ด กรัม รูปแบบการเลี้ยงแบบที่สอง บ่อน้ำบวกผักบุ้ง กบในบ่อนี้มีการเพิ่มน้ำหนักเฉลี่ยจาก สามสิบห้าจุดสามสาม กรัม ก่อนการเลี้ยงเป็น แปดสิบสองจุดห้ากรัม หลังการเลี้ยงซึ่งความแตกต่างของน้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด กรัม รูปแบบการเลี้ยงแบบที่สาม บ่อซีเมนต์ กบในบ่อนี้มีการเพิ่มน้ำหนักเฉลี่ยจาก สามสิบหกจุดห้า กรัม ก่อนการเลี้ยงเป็น หนึ่งร้อยหกจุดหก กรัม หลังการเลี้ยงซึ่งความแตกต่างของน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดหนึ่ง กรัม การเปรียบเทียบระหว่างรูปแบบการเลี้ยง เมื่อเปรียบเทียบผลลัพธ์จากการเลี้ยงกบในบ่อทั้งสามรูปแบบ พบว่ารูปแบบการเลี้ยงแบบที่สาม บ่อซีเมนต์ มีการเพิ่มน้ำหนักของกบสูงที่สุดโดยความแตกต่างของน้ำหนักเฉลี่ยหลังการเลี้ยงสูงถึง เจ็ดสิบจุดหนึ่ง กรัม ซึ่งบ่งบอกถึงความเหมาะสมของวิธีการเลี้ยงในบ่อรูปแบบนี้ต่อการเจริญเติบโตของกบ ในขณะที่รูปแบบการเลี้ยงแบบที่สอง บ่อน้ำบวกผักบุ้ง และแบบที่หนึ่ง บ่อทรายมีการเพิ่มน้ำหนักน้อยกว่า โดยเฉพาะรูปแบบที่หนึ่ง บ่อทราย ซึ่งมีความแตกต่างของน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดเจ็ด กรัม ซึ่งน้อยที่สุดในบรรดาบ่อเลี้ยงทั้งสามรูปแบบ
สรุปผลการทดลอง จากผลการทดลองที่ได้แสดงให้เห็นว่ารูปแบบการเลี้ยงในบ่อเลี้ยงแบบที่สามบ่อซีเมนต์ เป็นรูปแบบที่ทำให้กบเจริญเติบโตได้ดีที่สุดเมื่อเทียบกับบ่อเลี้ยงอื่นสองรูปแบบ โดยน้ำหนักเฉลี่ยของกบหลังเลี้ยงมีการเพิ่มขึ้นมากที่สุด รูปแบบการเลี้ยงในบ่อที่ต่างกันอาจมีผลต่ออัตราการเจริญเติบโตของกบ ซึ่งสามารถนำไปสู่การพัฒนาวิธีการเลี้ยงกบที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการทดลองหรือการใช้งานจริงในอนาคต จากสรุปผลการทดลองไม่เป็นไปตามสมมติฐาน เนื่องจากบ่อเลี้ยงแบบที่สามบ่อซีเมนต์เป็นรูปแบบที่ทำให้กบเจริญเติบโตได้ดีที่สุดซึ่งดีกว่าบ่อเลี้ยงแบบบ่อน้ำบวกผักบุ้ง ผลการทดลองนี้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับผลกระทบของรูปแบบบ่อเลี้ยงที่แตกต่างกันต่อการเจริญเติบโตของกบ ซึ่งสามารถนำไปใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงสำหรับเกษตรกรรม หรือผู้ที่สนใจในการเลี้ยงกบเพื่อการพัฒนาวิธีการเลี้ยงที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจรับฟัง ขอบคุณครับ